จะขึ้นเครื่องบิน แอร์เอเชีย อยากเช็คอินออนไลน์ผ่านแอปในมือถือ หรือว่าเช็คอินผ่านเว็บไซต์ของ airasia ต้องทำยังไง ใครยังไม่เคยลองทำ ใครยังทำไม่เป็น ต้องดูคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพี่จูนที่ช่อง Junie The High Flyer นะคะ ในคลิปนี้ค่ะจะสอนวิธีการเช็คอินผ่านแอปพลิเคชันของ airasia นะคะ เพราะว่ามีคนสอบถามกันเข้ามาเยอะมากๆนะคะ บางคนยังไม่เคยลองเช็คอินผ่านแอปในมือถือเลย อยากจะให้สอนทำนะคะ วันนี้จัดให้แล้วนะคะ สอน สอง วิธีการด้วยกันนะคะ เช็คอินออนไลน์นะคะ หนึ่ง ก็คือเช็คอินผ่านแอปของ airasia นะคะ แล้วก็ สอง เช็คอินผ่านเว็บไซต์ของ airasia ค่ะ วิธีการมันง่ายมากเลยนะคะ ถ้าได้ทำลองทำแล้วครั้งหนึ่งแล้วทำเป็นนะคะ จะพบว่าชีวิตมันดีขึ้นจริงๆค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาไปต่อแถวที่เคาน์เตอร์เช็คอินของ airasia อีกต่อไปนะคะ ไม่ต้องไปเสียเวลาที่ตู้ kiosk มากดเพื่อที่จะปริ้นตั๋วออกมานะคะ ไม่ต้องเผื่อเวลาเยอะอีกต่อไป เราเช็คอินที่บ้านได้เลย เช็คอินล่วงหน้าได้เลยนะคะ แล้วพอถึงวันเดินทางปุ๊บ เราก็แค่เปิดมือถือขึ้นมา เปิดแอป airasia ขึ้นมานะคะ แล้วก็แสดง boarding pass ที่เป็น e-boarding pass ตัวนี้ที่อยู่ในมือถือเราเนี่ยนะคะ ให้เจ้าหน้าที่เขาดูพร้อมกับแสดงบัตรประชาชนของเรา เราก็สามารถที่จะผ่านจุดเอ็กซเรย์นะคะ ผ่านเข้า gate นะคะ ตอนที่เจ้าหน้าที่ตรวจหน้า gate ได้เลยนะคะ สบายมากง่ายมากจริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีแรกกันก่อนดีกว่านะคะ ก็คือการเช็คอินออนไลน์ผ่านแอป แอร์เอเชีย นั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าแอปของ airasia แล้วนะคะ แอป airasia นะคะ สีแดงนี้นะคะ กดเข้าไปได้เลยนะคะ เมื่อกดเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะเห็นเลยนะคะ ตรงกลางตรงนี้เลยนะคะ นี่มันจะขึ้นมาเลยนะคะ ไอ้ที่เราจองเอาไว้เนี่ยแหละค่ะ มันจะขึ้นมาเลยว่าเราจองจากไหนไปไหนวันเดินทางวันไหนกี่โมงนะคะ มีเวลาบอกชัดเจนนะคะ แล้วก็มีปุ่มให้เราเช็คอิน ตรงนี้แหละค่ะ เราแค่กดตรงนี้นะคะ ง่ายมากกดแค่ตรงกลางตรงนี้ แต่ถ้าเกิดของใครมันไม่ขึ้นมานะคะ มันมองไม่เห็นหรือว่ามันมีหลาย booking อะไรยังไงนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงค่ะ มันมีข้างล่างตรงนี้นะคะ นี่คำว่าเช็คอินรูปเครื่องบินนะคะ อยู่ตรงกลาง ตรงกลางนะคะ ด้านล่างแถบด้านล่างตรงนี้เลย อ่ะกดเข้าไปดูก็ได้นะคะ ปุ่มตรงนี้ วิธีการก็คือให้เราใส่นามสกุลของเราเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ใส่นามสกุลของเราเข้าไป แล้วก็หมายเลขการสำรองที่นั่ง มีหลายคนถามกันเข้ามาเหมือนกันค่ะว่าหมายเลขการสำรองที่นั่งมันคืออะไร หมายเลขการสำรองที่นั่งมันจะเป็นตัวเลขบวกกับผสมกับตัวอักษรภาษาอังกฤษ หก หลักนะคะ หก หลักที่มันจะส่งเข้ามาในอีเมลของเราแหละ แล้วก็กรอกตรงนี้ได้เลยนะคะ กรอกตรงนี้ได้เลย แล้วก็กดเข้าไปดู Booking ทั้งหมด เราก็จะสามารถเช็คอินได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ถ้าเราจองตั๋วไว้แล้วเนี่ยกลับไปหน้าแรกนะคะ ถ้าเราจองตั๋วไว้แล้วมันจะขึ้นมาเลยตรงกลางตรงนี้นะคะ มันขึ้นมาเลยไม่ต้องเสียเวลาไปหาตรงไหนเลยค่ะ เรามีตั๋วแล้วมันขึ้นมาอยู่แล้วนะคะว่าเราจะไป flight นี้เราก็ทำการกดตรงนี้เช็คอินได้เลยค่ะ กดเข้าไปเลย ตรงนี้นะคะ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วมันจะขึ้นนะคะ เลือกผู้โดยสารที่ต้องการเช็คอินนะคะ ก็จะขึ้น flight ขึ้นมาอ่าเรา confirm นะคะ flight ถูกต้อง เดินทางไปจากสุวรรณภูมิไปน่านนะคะ วันที่เท่านี้เวลาเท่านี้นะคะ บินตรงแล้วก็ตรงนี้นะคะจะมีชื่อผู้โดยสารก็คือชื่อคนที่เดินทางขึ้นมา ถ้ามีหลายคนมันจะก็จะขึ้นมาหลายคนนะคะ แต่นี้มีคนเดียวเราก็กดติ๊กตรงช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ กดเข้ามาแล้วก็จะให้เรากรอกวันเดือนปีเกิดนะคะ แล้วก็ประเทศที่เราอยู่นะคะ แล้วก็เบอร์มือถือค่ะ เราตรงนี้นะคะไอ้วันเกิดของเราเนี่ยมันก็จะมีอยู่แล้วตอนที่เราสมัครแอปเนี่ยแหละสมัครสมาชิกนะคะ เราก็กรอกวันเดือนปีเกิดของเราขึ้นไปมันก็จะขึ้นมาอยู่แล้ว แล้วตรงนี้เราก็สามารถใส่เบอร์มือถือของเราเข้าไปซ้ำได้นะคะ เบอร์มือถือของเรา สิบ หลักตัดเลขศูนย์ตัวแรกออก แล้วก็ใส่ เก้า หลักที่เหลือนะคะ ไม่ต้องใส่เลขศูนย์เข้าไปค่ะ กรอกเบอร์มือถือเลยค่ะ กรอกเบอร์มือถือเรียบร้อยแล้วนะคะ กดดำเนินการต่อปุ่มสีแดงได้เลยค่ะ จะสังเกตเห็นว่าเมื่อเรากดดำเนินการต่อแล้ว ตรงที่เราติ๊กไว้ช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้มันจะขึ้นเป็นลูกศรสีเขียวตรงนี้นะคะ เรียบร้อยแปลว่าเรายืนยันข้อมูลตัวเองเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีการยืนยันเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า นะคะโรคระบาดข้าพเจ้าขอยืนยันว่ามีคุณสมบัติพร้อมสำหรับการเดินทางดังต่อไปนี้นะคะ ไม่มีอาการโควิดนะคะ ไข้ไอเจ็บคอคัดจมูกตรงนี้นะถ้าไม่มี แล้วก็ข้อสองก็คือไม่ได้ใกล้ชิดกับผู้ป่วยโรคโควิดนะคะ ข้อสามไม่มีผลตรวจโควิดเป็นบวกภายใน สิบห้า วันก่อนเดินทาง สาม ข้อนี้ถ้าไม่มีก็กดติ๊กถูกตรงช่องสี่เหลี่ยมได้เลย แล้วจากนั้นกดปุ่มดำเนินการต่อสีแดงค่ะ จากนั้นนะคะ จะลิงก์มายังหน้าข้อกำหนดวัตถุอันตรายนะคะ ก็คือเป็นข้อมูลพื้นฐานเบื้องต้นที่เราต้องอ่านนะคะ ย้ำว่าต้องอ่านว่าวัตถุใดบ้างที่เราไม่สามารถนำขึ้นเครื่องได้นะ ให้อ่านให้ละเอียดนะคะ แล้วก็เช็คดูว่าถ้าเราไม่มีของพวกนี้ นอกเหนือจากนี้เอาขึ้นเครื่องได้หมดนะคะ มีคำถามมาหลายคำถามมากว่าพวกเอ่อที่ม้วนผมไดร์เป่าผมที่ชาร์จแบต อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรเงี้ยเอาขึ้นได้ไหมเอาขึ้นได้หมดเลยนะคะ ถ้าดูแล้วมันไม่ได้อยู่ในวัตถุอันตรายจำพวกนี้นะคะ เอาขึ้นได้หมดเลยค่ะ แต่ถ้าสงสัยอะไรนะคะ ไม่เข้าใจตรงไหนไม่ทราบว่าอันไหนเอาขึ้นได้เอาขึ้นไม่ได้ ต้องเอาใส่กระเป๋าเดินทางขึ้นเครื่องหรือว่าต้องโหลดใต้ท้องเครื่องบิน ควรติดต่อพนักงานก่อนเดินทางทุกครั้งนะคะ ถ้าเกิดว่ามีวัตถุที่เราไม่แน่ใจนะคะ อย่าลืมนะคะ ติดต่อพนักงานก่อนเดินทางค่ะ ที่เคาน์เตอร์เช็คอินแอร์เอเชียได้เลยค่ะ หลังจากได้อ่านทุกข้อเรียบร้อยแล้วก็ติ๊กถูกที่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมได้เลยนะคะข้าพเจ้าได้อ่านและยอมรับในข้อกำหนดวัตถุอันตรายของแอร์เอเชียแล้ว จากนั้นกดปุ่มสีแดงดำเนินการต่อค่ะ ตรงนี้นะคะเขาก็จะมีรายละเอียดขึ้นมานะคะ ว่าสัมภาระเช็คอินอ่าอันนี้คือมีน้ำหนักกระเป๋า ยี่สิบ กิโลมันก็จะขึ้นมาเลยนะคะ แล้วเราเช็คอินแล้วเราได้ที่นั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นมาเลยว่าที่นั่ง สิบ ซี นะคะ นี่มันจะขึ้นที่นั่งมาเลยว่าได้ที่นั่ง สิบ ซี นะคะ อ่าอาหารเราได้สั่งอาหารไหมถ้าไม่ได้สั่งอาหารมามันก็ขึ้นเลยว่าไม่มี ประกันไม่ได้ไม่ได้ซื้อนะคะ ความสบายอะไรก็ไม่ได้ซื้อไม่มีแล้ว จากนั้นดำเนินการเช็คอินนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อเราเช็คอินแล้วนะคะ นี่มันจะขึ้นมาเลยว่า boarding pass electronic หรือว่า e-boarding pass ตัวนี้นะคะ ไอการที่เราได้ boarding pass ในแอปมือถือเนี่ยมันเรียกว่า e-boarding pass นะคะ ไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้งานในบางสนามบิน ถ้าเกิดว่าเราเช็คอินเสร็จสิ้นแล้วและเดินทางมาถึงสนามบินแล้ว บางสนามบินอาจจะต้อง พิมพ์ boarding pass หรือว่าต้องไปเช็คอิน print boarding pass ใหม่นะคะ ที่เคาน์เตอร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือบางสนามบินเขาไม่รองรับ e-boarding pass นั่นเองค่ะ ก็แต่ส่วนใหญ่ก็ใช้ได้ทั้งหมดนะคะ มีแค่บางสนามบินเท่านั้นอ่ะแล้วก็กดตกลงไปรับทราบข้อตกลงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าไปสนามบินไหน เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องปริ้นใหม่ก็ต้องทำตามเขานะคะ นี่นะคะเราก็จะได้มาแล้วค่ะ e-boarding pass ของเรานะคะ เรียบร้อย e-boarding pass ตัวนี้นะคะ เราสามารถแคปหน้าจอเก็บไว้ในอัลบั้มรูปของเราได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะ แสดงให้เจ้าหน้าที่ดูได้นะคะ e-boarding pass ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าบางทีเราไม่มีเน็ตนะคะ มือถือมีปัญหาเข้าแอปไม่ได้แอปเด้งแอปเจ๊งแอปเสียอะไรก็ตามมีปัญหาเกี่ยวกับการเข้าแอป airasia แล้วเข้ามาเปิดดู e-boarding pass ตัวนี้ไม่ได้ เราให้แคปรูปไว้นะคะ แคปรูปเก็บไว้ในอัลบั้มรูปในมือถือของเรา ถ้าเกิดว่าเราจะต้องแสดง e-boarding pass ตัวนี้ให้เจ้าหน้าที่ดูให้พนักงานภาคพื้นดู แล้วก็สามารถเปิดอัลบั้มรูปแล้วก็โชว์ e-boarding pass ตัวนี้ของเราได้เลยนะคะ หลังจากที่เราเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถออกจากแอปได้เลยค่ะ พอถึงวันที่เราเดินทางนะคะ เราก็เข้าแอปไปใหม่นะคะ ในแอปนะคะมันก็จะขึ้นมาเลยนะคะ ว่านี่เลย flight ที่เราต้องการเดินทางนะคะนี่ flight อะไร เวลาเท่าไหร่นะคะ มันก็จะขึ้นมา เราก็สามารถที่กดเข้าไปดู boarding pass ของเราที่เราทำการเช็คอินไว้แล้วได้เลยนะคะ กดไปที่ตัวนี้เลยนะคะ boarding passes ตัวนี้นะคะ กดเข้าไปเลย จากนั้นนะคะมันก็จะขึ้นมานี่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเนี่ยมัน ขึ้นมานะคะว่าหากไม่พบ booking ของท่านกรุณาเลื่อนหน้าจอลงเพื่ออัปเดตข้อมูลนะคะ ก็คือเหมือนแอปอาจจะยังไม่อัปเดตนะคะ ก็ให้เลื่อนหน้าจอลงให้มันหมุนแบบนี้ มันก็อาจจะขึ้นมานะคะ แต่ว่าอันนี้มันขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถกดเข้าไปได้เลยนะคะ ที่ boarding pass ของเราตรงนี้นะคะอ่ะอันนี้ขึ้นมาเตือนแล้วกดตกลง เราก็สามารถที่จะ โชว์ boarding pass ตัวนี้นะคะ ให้กับพนักงานภาคพื้นดูได้เลยค่ะ ง่ายมาก เป็นค่ะทุกคนทำเป็นกันแล้วใช่ไหมคะ ง่ายมากง่ายจริง ๆ ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการเช็คอินผ่านเว็บไซต์อีกวิธีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวรอชมค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาดูวิธีการเช็คอินผ่านเว็บไซต์กันดีกว่านะคะ เราเพียงเข้ามาที่หน้าหลักของเว็บไซต์ airasia ของเรานะคะ นี่เลยแค่พิมพ์คำว่า airasia ดอท คอม นะคะ ก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บของ airasia แล้วนะคะ จากนั้นเราต้องทำการล็อกอินเข้าไปก่อนนะคะ เราเป็นสมาชิกแล้วเราสามารถกดปุ่มล็อกอินตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วเราก็กรอกอีเมลของเราที่เราสมัครเนี่ยแหละค่ะ เข้าไปพร้อมกับรหัสผ่าน กรอกเสร็จแล้วสามารถกดล็อกอินได้เลยค่ะ ใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะคะ กดสมัครสมาชิกก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยกรอกอีเมล password กับที่ที่เราสมัครเอาไว้เนี่ยค่ะ กรอกเข้าไปได้เลยแล้วก็กดล็อกอินนะคะ เมื่อกดล็อกอินเข้ามาแล้วค่ะ ในระบบนะคะ หน้าเว็บก็จะนำเราเข้ามาสู่ Account ของเรานะคะ มันก็จะขึ้นชื่อของเราเลยนะคะ นี่มุมขวาบนตรงนี้ มันจะเป็นชื่อ Account ของเรานะคะ จากนั้นถ้าเราต้องการเช็คอินนะคะ ก็ง่ายมากนะคะ เลื่อนมาทางซ้ายค่ะ ซ้ายมือ ซ้ายมือ ซ้ายมือแถบด้านบนตรงนี้ นี่เลยเจอแล้วนะคะ คำว่าเช็คอินนะคะ เรากดปุ่มตรงนี้เข้าไปได้เลยค่ะ ปุ่มเช็คอิน จากนั้นนะคะ นี่การเช็คอินก็คือแค่เรากรอกหมายเลขการสำรองที่นั่งของเรานะคะ และชื่อหรือนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษแล้วกดค้นหาได้เลยนะคะ แต่ก่อนที่จะกรอกนะคะ อย่าลืมเลื่อนลงมาอ่านนิดนึงค่ะ มีการเดินทางปลอดภัยกับ แอร์เอเชีย นะคะ ก็คือเพื่อลดการแพร่กระจายของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ ก็ต้องนี่หนึ่งนะคะ สวมหน้ากากอนามัยตลอดการเดินทางนะคะ เขาแจ้งให้เราทราบ เราก็ต้องอ่านก่อนแล้วก็รับทราบนะคะ ใส่หน้ากากอนามัยตลอดการเดินทางนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านไหนไม่สวมหน้ากากอนามัยก็มีสิทธิปฏิเสธการเดินทางได้ ส่วนอาหารนี่เขาก็บอกว่าอาหารร้อนจะให้บริการเฉพาะผู้ที่สำรองอาหารล่วงหน้าเท่านั้นนะคะ แต่ว่าตอนนี้ขึ้นเครื่องแอร์เอเชียสามารถสั่งอาหารบนเครื่องได้แล้วนะคะ แต่ว่านี้ ยังน่าจะยังไม่อัปเดตนะคะ แล้วก็มีหมายเหตุนะคะ กรุณาเช็คอินผ่านเคาน์เตอร์สนามบินถ้าเกิดมีลักษณะดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง คือ มีข้อจำกัดในการเคลื่อนไหวร่างกายหรือว่าต้องการความช่วยเหลือพิเศษ เช่น ผู้สูงอายุนะคะ คนที่พิการหรือว่าต้องการความช่วยเหลือนั่งรถเข็นต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถติดต่อพนักงานภาคพื้นที่เคาน์เตอร์เช็คอินได้นะคะ และสองก็คือเดินทางพร้อมกับเด็กทารกอายุไม่เกิน แปด วันนี้ต้องมีเซ็นเอกสารเพิ่มเติมต้องติดต่อพนักงานก่อนขึ้นเครื่องนะคะ และสามคือมีอายุระหว่าง สิบสองถึงสิบหก ปีนะคะ คือเป็น ผู้เยาว์นะคะ อายุ สิบสองถึงสิบหก ปีนะคะ เด็กที่เดินทางคนเดียวต้องติดต่อพนักงานก่อนขึ้นเครื่องค่ะ นี่นะคะ นี่ ก็จะมีอธิบายเพิ่มเติมนะคะ ว่าเด็กเนี่ยต้องมาพร้อมกับพ่อแม่หรือผู้ปกครอง แล้วก็แสดงเอกสารนะคะ เขาก็จะมีกฎระเบียบบอกไว้ แล้วก็ ตรงนี้ก็สำคัญเช่นกันค่ะ สายการบินขอแนะนำให้ท่านยืนยันตัวตนกับเจ้าหน้าที่เช็คอินที่หรือเจ้าหน้าที่บริเวณประตูขึ้นเครื่องนะคะ ถ้ามีลักษณะดังต่อไปนี้คือ หนึ่ง ตั้งครรภ์ สอง มีอาการเจ็บป่วยทางร่างกายนะคะ คือผู้โดยสารที่ตั้งครรภ์จะต้องมีการเซ็นเอกสารก่อนขึ้นเครื่อง ต้องติดต่อพนักงานก่อน แล้วก็ถ้าท่านไหนมีอาการเจ็บป่วย เช่น ไปไปผ่าตัดมา มีโรคประจำตัวที่แบบมีผล ต่อการเดินทางนะคะ ต้องการการดูแลเป็นพิเศษก็กรุณาติดต่อพนักงานก่อนที่จะขึ้นเครื่องด้วยนะคะ และหมายเหตุด้านล่างนะคะ เว็บเช็คอินเปิดให้บริการ สิบสี่ วันล่วงหน้าก่อนเดินทาง และปิดให้บริการ หนึ่ง ชั่วโมงก่อนเดินทางค่ะ และมีเพิ่มเติมนะคะสำหรับเที่ยวบินของ airasia X จะปิด สี่ ชั่วโมงก่อนออกเดินทางนะคะ ก็อย่าลืมดูตรงนี้ด้วยนะคะ ใครเช็คอินน้อยกว่านั้นต้องไปติดต่อที่เคาน์เตอร์เช็คอินนะคะ โอเค เราขึ้นมาด้านบนเลยค่ะ กรอกหมายเลขการสำรองที่นั่ง หมายเลขการสำรองที่นั่งนะคะ อย่างที่บอกไปข้างต้นก็คือมันคือเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษผสมกับตัวเลขหกหลักนะคะ เราก็สามารถเปิดอีเมลได้เลย Booking Number มันจะส่งมาที่อีเมลของเรา แล้วก็กรอก Booking Number ของเราได้เลยนะคะ และตรงนี้ก็กรอกชื่อนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นค่ะ ชื่อนามสกุลของคนที่เดินทางนะคะ ไม่ใช่ชื่อนามสกุลของเจ้าของ Account Login ก็คือเราสามารถจองตั๋วให้คนอื่นได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเช่นเราจองตั๋วให้ พ่อแม่ของเราเดินทางเราก็สามารถกรอกชื่อพ่อแม่ของเราไปได้เลยนะคะ กรอกเสร็จแล้วกดค้นหาค่ะ ตรงนี้นะคะมันก็จะขึ้นมาเรียบร้อยเลยนะคะว่า ไฟล์เดินทางไปไหนกี่โมงนะคะ แล้วก็ขึ้นชื่อผู้ที่เดินทางนะคะ ตรงนี้ค่ะปุ่มขวามือในกล่องสี่เหลี่ยมตรงนี้เราติ๊กได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะมันก็จะขึ้นวันเดือนปีเกิดมานะคะ อันนี้มันจะเป็นวันเดือนปีเกิดของอผู้เดินทางนะคะ มันก็ขึ้นมาถ้าถูกต้อง ก็ ไม่ต้องแก้ไขอะไรนะคะ ประเทศไทยนะคะ ไทยแลนด์ ตรงนี้ให้กรอกเบอร์มือถือของคนที่เดินทางนะคะ เบอร์มือถือ สิบ หลักตัดเลขศูนย์ตัวแรกออกกรอก เก้า หลักหลังที่เหลือค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเครื่องหมายถูกสีเขียวตรงนี้นะคะ จากนั้นเขาก็จะให้เรายืนยันนะคะ ให้อ่านเกี่ยวกับโรคโควิด สิบเก้า นะคะ ถ้าไม่มี สาม ข้อนี้ก็กดติ๊กถูกในช่องสี่เหลี่ยมได้เลย จากนั้นกดดำเนินการต่อสีแดงค่ะ ต่อไปนะคะ ทีนี้ทางสายการบินก็จะให้อ่านเหมือนเดิมว่า มีรายละเอียดเรื่องวัตถุอันตรายนะคะ ทุกคนต้องอ่านนะคะ อ่านก่อนเช็คอินนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่อ่านแล้วก็กด ผ่านๆไปนะคะ แล้วถึงเวลาเดินทางมาแล้วเจ้าหน้าที่ปฏิเสธ ไม่เอาของพวกนี้ขึ้นเครื่องหรือว่าปฏิเสธการเดินทางก็จะโต้แย้งไม่ได้นะคะ เพราะว่าสายการบินแจ้งแล้วนะคะ แต่ว่าคนที่เดินทางไม่อ่านก็ไม่ได้นะคะ เราต้องอ่านแล้วก็ให้รับรู้ไว้นะคะ นี่เลยวัตถุอันตรายพวกนี้นะคะ ห้ามนำขึ้นเครื่องเด็ดขาดเลยค่ะ เมื่ออ่านและยอมรับข้อกำหนดวัตถุอันตรายเหล่านี้แล้วก็กดติ๊กถูกในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ และกดปุ่มสีแดงดำเนินการต่อค่ะ อ่า เรียบร้อย ตรงนี้นะคะ ก็จะลิงก์เข้ามาก็จะมีข้อมูลของผู้เดินทางนะคะว่า มีน้ำหนักกระเป๋าที่ซื้อไว้ไหม seat อ่าได้ seat อะไรนี้ก็จะขึ้น seat มาให้นะคะ ว่าเราได้ seat สิบ บี ตรงนี้นะคะ แล้วก็อาหารได้สั่งจองอาหารไว้หรือเปล่า ถ้าเกิดใครไม่ได้จองมาอยากซื้อเพิ่มก็กดเข้าไปได้นะคะ อยาก ซื้อความสะดวกสบายบนเครื่องบินก็ซื้อเพิ่มได้นะคะ ตรงนี้ ทำการเช็คอินได้เลยค่ะ ปุ่มสีแดงดำเนินการเช็คอิน เรียบร้อยแล้วค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ boarding pass แบบนี้มาแล้วนะคะ แต่ว่าก็อย่าลืมอ่านข้างบนตรงสีน้ำเงินตรงนี้นะคะ บอกว่ากรุณาพิมพ์ boarding pass ก็คือปริ้นออกมาแล้วก็ติดตัวไปที่สนามบินด้วยนะคะ โปรดทราบว่าสนามบินบางแห่งก็ไม่รับ e-boarding pass กระดาษตัวนี้นะคะ ก็คือบางสนามบินเขาก็จะต้องให้เราปริ้น boarding pass ของเขาเองนะคะะแต่ว่าเราก็ปริ้นไปเผื่ออันไหนใช้ได้ เราก็ใช้ยื่นได้เลยนะคะ ไหนใช้ไม่ได้เราก็แค่ให้เจ้าหน้าที่ปริ้นใหม่ให้เราเท่านั้นเอง มันก็แจ้งข้อมูลเบื้องต้นด้วยนะคะว่า four step นะคะ four easy step สำหรับการเดินทางนะคะ step หนึ่งก็คือมี check in with baggage นะคะนี่ก็สามารถไปเช็คอินที่เคาน์เตอร์ได้นะคะ ก็มีเวลาบอกไว้เราเครื่องออก สิบ โมง เขาให้ไปก่อน เก้าโมงสิบห้า นะคะ ก็คือเอากระเป๋าไปเช็คอิน ถ้าเกิดว่าคนไหนที่ไม่ต้องการเช็คอินกระเป๋าก็คือไม่ต้องการโหลดกระเป๋าใต้ท้องเครื่องก็สามารถที่จะผ่านจุด security ไปได้เลย แล้วก็ไปที่ gate ได้เลยนะคะ แล้วก็แจ้งว่า แจ้งเวลา gate ปิดด้วยว่า gate ปิด เก้าโมงสี่สิบ นะคะ เครื่องออก สิบ โมง gate ปิด เก้าโมงสี่สิบ ถ้ามาช้ากว่านั้นนะคะ อาจจะ you will be denied boarding ก็คืออาจจะสามารถถูกปฏิเสธการขึ้นเครื่องได้ เพราะฉะนั้นให้ไปตามเวลานี้ด้วยนะคะ ก็ขึ้นเวลา boarding time เลยว่า เก้าโมงยี่สิบ ตรงนี้นะคะ นี่ boarding time เก้าโมงยี่สิบ เครื่องออก สิบ โมงก็จริงแต่ว่าเขาบอร์ดเร็วนะคะ บอร์ดเร็ว แล้วก็สามารถปิดประตูก่อนเวลาออกเดินทางจริงๆได้นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะวิธีการเช็คอินนะคะ เราปริ้นตัวนี้ออกมาเป็นกระดาษได้เลยนะคะ ใส่กระดาษได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถพกติดตัวไปแล้วก็ยื่นพร้อมบัตรประชาชนที่สนามบินได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปต่อแถวที่เคาน์เตอร์เช็คอินอีกต่อไปง่ายมากเลยค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะทุกคนวิธีการเช็คอินออนไลน์ของ แอร์เอเชีย ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าได้ลองทำครั้งหนึ่งแล้ว ถ้าทำเป็นแล้วนะคะ จะพบว่าชีวิตมันง่ายขึ้นสะดวกสบายขึ้นมากๆนะคะ มีมือถือแค่เครื่องเดียวก็เช็คอินแล้วก็เดินทางได้เลย มันใช้ทำทุกอย่างได้จริงๆนะคะ จองตั๋วจ่ายตังค์แล้วก็เช็คอินพร้อมเดินทางค่ะ แค่มีมือถือแค่เครื่องเดียวนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติม อยากให้สอนเรื่องอะไรเพิ่มเติม อยากรู้ข้อมูลเรื่องไหนเพิ่มเติมก็สามารถแนะนำหรือว่าคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะคะ ไว้พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้าค่ะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย